อันยองค่ะทุกคน ใครสายบะหมี่เกาหลียกมือขึ้นหน่อยค่ะ เพราะวันนี้เรามาพร้อมกับเมนูง่ายๆ นั่นก็คือบะหมี่เกาหลีเต้าหู้ไข่บีบแบบขลุกขลิกสุดเด็ดของเรานั่นเอง เริ่มจากต้มน้ำ พอน้ำเริ่มจะเดือด เราใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ถ้าต้มของเกาหลี เราจะชอบใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนนะ เพราะว่าเขามีพวกผักอบแห้งมาให้ด้วย การต้มลงไปก่อนจะทำให้เราได้ผักที่นุ่มสุกพอดี จากนั้นใส่เส้นตามลงไปได้เลย เราจะปิดฝาไว้สัก 2 นาทีนะ ให้เขาเดือดไปก่อน เพราะเส้นเขาจะสุกยากกว่าบ้านเรา จากนั้นก็ต้มต่อไปจนเส้นเริ่มสุก เราก็ใส่เต้าหู้ไข่บีบลงไป อันนี้เราจะตัดจุกให้ตื้นๆหน่อย เพราะมันบีบง่ายกว่า ไม่ต้องออกแรงมากด้วย ต้มต่อไปสักพัก พอเส้นเริ่มนิ่มแล้ว ให้ตอกไข่ใส่ลงไป ตรงนี้ให้ปิดไฟเลยนะคะ แล้วตีไข่ให้แตก คนให้เข้ากันค่ะ เส้นกับไข่มันจะเคลือบกันแบบนี้เลย อร่อยมากค่ะ เส้นเหนียวนุ่มเคลือบไปด้วยไข่ บวกกับ texture นุ่มๆของเต้าหู้ไข่อีก ยกให้เป็นเมนูโปรดเลย